สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาเตรียมกระทะเทฟลอน ก่อนใช้ครั้งแรกต้องทำยังไงนะครับ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ ใช้เป็นน้ำมันพืชธรรมดาเราเลย วอร์มน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็เลี้ยงน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ อย่างนี้นะครับ ผิวกระทะด้านในจะเป็นสีทองอย่างนี้นะครับ เหลืองทองนะฮะ เราก็เลี้ยงน้ำมันไป ให้ทั่วๆนะครับ พอร้อนดีแล้วนะครับ อย่างนี้นะฮะ เราก็มาเทน้ำมันออกนะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็ใช้เป็นจะเป็นผ้าสะอาดหรือเป็นกระดาษทิชชู่ เช็ดเช็ดอย่างนี้นะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับการเตรียมกระทะเทฟลอน ก่อนใช้ครั้งแรกนะครับ อันนี้ทำเพียงแค่ครั้งเดียวครั้งแรกนะครับ ต่อไปก็ใช้ได้เลยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ